อ่ะ วันนี้ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับมากับผม FunkyKung เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะ ผมก็จะมา มีเรื่องจะบอกนิดหนึ่งฮะไอเนี่ย ผมไปดู คลิปใครก็ไม่รู้จะจำไม่ได้สักคลิปหนึ่งนะ คนคนไทยหรือคนฝรั่งไม่รู้นี่แหละเขาไม่ได้พูดอะไร จำไม่ได้นี่ครับปกติแล้วมันจะได้กดได้แค่แป๊บปิใช่ไหมครับ แต่ตอนเนี้ย น้ำอันใหม่อันเนี้ยกดได้แล้วครับแล้วฟังนะเวลากดมีเสียงด้วยครับ นี่ ได้ ลองเล่นดูเนาะ เราก็จะได้เป็นท่านี้มาเนาะ นะครับผม ก่อนหน้านี้ผมใช้ท่าอะแดปเตอร์อยู่กัน อ่ะ อ่ะอันนี้อันนี้ช่างมันนะครับผมไม่ได้ซื้อ <laughs> แต่ไม่พอ อ่ะนี่นะครับเราก็จะได้ท่า Channel อ่านอ่านไม่เป็น อ่านไม่ออก อ่ะท่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะ นะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวทำเล่นให้ดูนะครับเอาเป็น เพลงแบนเน็ตแล้วกันนะครับผม ไม่เอาดิ อ่ะเดี๋ยวเลือกก่อนนะครับผม อืม The Spawn นะครับนะ นะครับ ไปดูกัน ไปดูกันนะครับผม
Three, two, one, go!
ท่าก็จะเป็นมานี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับท่า ไฟชิโน่เล็กหนึ่งนะฮะ มีโบนัสนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม บางคนอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะครับ มันอยู่ตรงตรงนี้แหละครับที่เราไม่ค่อยไปกัน ตรงตรงนั้นนะครับถ้าใครบางคนรู้เราก็ขออภัยด้วยนะครับอืม นี่ครับ ตรงนี้ก็มีนะฮะ นี่ นี่ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะ ถ้าหากตรงนี้มีขอบสีม่วงอยู่เวลาจอจอมันดับเราเราต้องมาตรงนี้แล้วถ้าหากเป็นแบบนี้เราจะทะลุเข้าไปตรงนั้นฮะ เราเราจะทะลุไปห้องห้องที่อยู่ต่อถัดต่อไปอ่ะถัดเนี่ยครับเนี่ยเมื่อกี้นะฮะ ห้องเนี่ย นะครับห้องเนี้ย ห้องเนี้ยครับ เอ้ยเดี๋ยวผมลองแล้วนึง จี เฮ้ย เฮ้ยบักบัก เฮ้ยยังไง ท่านผู้ชมครับมันบั๊ก บั๊กได้ไงอะ เฮ้ย เฮ้ยบั๊กเฮ้ยยังอ่ะเฮ้ย บั๊กจริงจังนะเนี่ย อ่าอันนี้โบนัสเฉยๆครับไม่ไม่ไม่ ไม่เกี่ยว ดิส เฮ้ยทำไมคนน้อยอ่ะ นี่คนสามคนเองนะ ไม่จริง แล้วแล้วผมสกอร์เยอะสุดด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่คืออะไรอ่ะ อู้ โอเค อันนี้ผมเพิ่งเพิ่งเห็นนะครับ ทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตใหม่ก็คือจะมี ตามนี้เลยเนาะ ที่ผมชอบที่สุดก็คือ วี เอส อี เอ็กซ์ อี นะครับ หรือ Sonic อี เอ็กซ์ อี อันใหม่แหละครับ แล้วก็ แล้วก็ Exploration Exploration Map นะครับ เพราะว่าปกติแล้วมันจะมีแต่ Nevada ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็จะสวยมากขึ้น แต่ก็แหลกมากขึ้นเหมือนกัน ผมไม่ ผมก็ชอบแมปใหม่นะ แต่ว่าไม่ชอบตรงที่มันแหลกนี่แหละ <laughs> สำหรับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเป็นไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บาย